ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตาหะเว ชิตังไสโย ติอี ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา ในคาถาที่ว่าด้วยการเอาชนะใจตนเอง เพื่อ เป็นเครื่อง เตือนจิตสกิดใจ แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่เดินทางมาทำบุญ ในวันธรรมัสสวนะ หรือวันฟังธรรมในวันนี้ จนกว่าจะสมควรแก่เวลา วันนี้นั้น ภาษาทั่วไปเรียกว่าวันพระ แต่ว่าวันที่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก วันนี้เป็นวันธรรมัสสวนะ เป็นวันที่มีความสำคัญ เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ได้ให้พุทธศาสนิกชน ได้ให้พุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาพบปะเจอเจอ แบ่งปัน ประสบการณ์ในการปฏิบัติ การที่เราเรียกว่าวันพระ วันพระไม่ใช่วันของพระที่อยู่ในวัด แต่เพียงประการเดียวเท่านั้น แต่วันพระ พระแปลว่าประเสริฐ ทุกครั้งที่มีการคิดพูดทำประเสริฐ ก็เกิดเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณร ที่ปฏิบัติ โดยมุ่งเป้าหมายเพื่อความเป็นพระที่สมบูรณ์ ที่แปลว่าเป็นผู้ประเสริฐ ในขณะเดียวกันญาติโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ก็ได้อาศัยที่เรียกว่าวันพระ ซึ่งเป็นวันที่ บรรพชนทั้งหลายได้พากันเรียกขาน เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้พากันเป็นพระ พระในความหมายของคำว่าประเสริฐ หมายความว่าญาติโยมทั้งหลาย ที่มาปฏิบัติธรรม ในวันธรรมัสสวนะก็ตาม ญาติโยมทั้งหลายที่มาทำบุญสุนทานก็ตาม ก็จักได้ใช้วันนี้ ให้เป็นพระ ก็คือคิดพูดธรรมประเสริฐ แต่การที่จะคิดพูดทำประเสริฐนั้น พระพุทธเจ้าก็ได้ย้ำเตือนพุทธบริษัททั้งหลายว่า ก็ให้อาศัยวันธรรมัสสวนะ ก็คือวันนี้แหละเป็นวันฟังธรรม ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และนำมาจำแนกแจกแจงนำมาเปิดเผย ให้กับพุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมนำไปเป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติ เพราะธรรมัสสวนะแปลว่าฟังธรรม ธรรมนี้มาจากไหน ก็มาจากการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติ ได้ค้นพบธรรมะที่อยู่ในรูปในนาม แล้วก็นำธรรมะเหล่านั้น มาสอนมาบอกมาแนะนำ เพื่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ใช้เป็นอุปกรณ์ในการพัฒนาชีวิต ในการพัฒนารูปนามของท่านทั้งหลาย หัวข้อของธรรมที่อาตมาได้ยกมาจำแนกแจกแจงในเบื้องต้น ก็คือคำว่าอัตตาหเวชิตังไสยโย แปลว่าการชนะตนเองเป็นความประเสริฐที่สุด ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสเอาไว้ว่าอัตตาหเวชิตังไสยโย การชนะตนเองเป็นความประเสริฐ
ประเสริฐทางไหนก็คือประเสริฐทางกายทางวาจาทางใจ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสย้ำว่าการชนะตนนั่นแหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐ หรือการชนะตนนั่นแหละดี เพราะการชนะตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าตน ตนในที่นี้ก็หมายถึงจิตใจของเราชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือชัยชนะที่เกิดจากการชนะกิเลสที่อยู่ในใจของเรา ในขณะที่ประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับสงคราม ระหว่างไทยกับกัมพูชา สิ่งที่เรามักจะได้ยินในสื่อตลอดเวลาก็คือใครชนะใครแพ้ ในสถานการณ์การสู้รบแบบนี้ท่านนำคำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ซึ่งตรัสเอาไว้ในช่วงพฤษภาวิปโยค ที่มีการฆ่ากันทางการเมือง พระองค์ทรงย้ำในช่วงระยะเวลาดังกล่าวว่า ท่ามกลางซากปรักหักพังนั้นไม่มีใครชนะ มีแต่แพ้กับแพ้ เพราะสิ่งที่เราได้เห็นในสถานการณ์ปัจจุบัน ถ้ามองย้อนกลับมา การสู้รบกันระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น นำมาซึ่งความสูญเสีย ของพลเมืองด้วยกันทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทย ที่เสียชีวิตเลือดเนื้อ ทั้งพี่ทหารทั้งหลาย ทั้งญาติโยมทั้งเด็กอายุ แปดเก้า ขวบ คนเฒ่าชราแก่ชรา ต้องมาสังเวยชีวิต ทั้งที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรเลย ในขณะที่บ้านเราก็ตาม กัมพูชาก็ตาม ประชาชนส่วนใหญ่ บอกว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ในความเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ได้เห็นความจริงที่ปรากฏ มีข้อความที่สำคัญ เวลาแถลงข่าวที่ประเทศไทยจะมีอยู่สองคำที่เราเห็นอยู่ข้างหลัง คือคำว่าสติกับสันติ สันติจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีตัวสติ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นภาพของการต่อสู้ ภาพของความสูญเสียที่เกิดขึ้น จากภัย ของ การต่อสู้ ภัยของความรุนแรง หลายคนพยายามจะบอกว่า ถ้าเป็นฝั่งกัมพูชา กัมพูชาก็จะบอกว่าเราชนะ ถ้าเป็นฝั่งไทย ประชาชนคนไทยก็จะบอกว่าเราชนะ แล้วสุดท้ายใครชนะ แสดงว่ามีแต่คนชนะไม่มีคนแพ้ แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คนที่เสียชีวิตไปกี่คน ทั้งสองฝ่าย คนที่บาดเจ็บไป เราจะเห็นความสูญเสียที่เกิดจาก การต่อสู้ครั้งนี้ทั้งทรัพย์สินทั้งเงินทอง ทั้งโอกาส ทั้งชีวิต คนที่บัญชาการอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนั่นคือกิเลส การชนะตนนั่นแหละดี ก็คือการเอาชนะกิเลสที่อยู่ในใจของเรา จะเห็นไหมว่าหลายครั้ง ที่เราขาดสติ พอขาดสติขึ้นมาครั้งใด กิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียด ความรักชาติ จุดกระแสรักชาติขึ้นมา มันก็จะเข้ามาครอบงำ การยึดมั่นถือมั่นในความเป็นชาติของเรา แต่มันนำมาซึ่งความสูญเสีย ด้วยกันทั้งสองฝ่าย มีคนรักชาติที่กัมพูชา มีคนรักชาติที่ประเทศไทย การยึดมั่นถือมั่นในความเป็นชาติ ก็คือกิเลสที่มันก่อกัดกินจิตใจ เพราะเราถอนสมอของสติ พอสติไม่ได้รับการบ่มเพาะ ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ถอนสมอสติออกจากใจของเราเมื่อใด ความเกลียด ความโกรธ ความยึดมั่นถือมั่น ก็จะเข้ามาเกาะกัดกินจิตใจของเรา ควบคุมบังคับบัญชา พาร่างกายของเราไปต่อสู้ไปช่วงชิง ไปทำร้ายไปทำลาย ชัยชนะจึงตกเป็นของกิเลส ในขณะที่พวกเรา ที่ได้เรียกว่าเป็นพุทธศาสนิกชนทั้งไทยและกัมพูชา ประสบความพ่ายแพ้ ประสบความสูญเสีย ทั้งชีวิตเลือดเนื้อ ทรัพย์สินเงินทอง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ที่ดี ของพี่น้อง ที่อยู่ด้วยกัน พระพุทธเจ้าจึงย้ำเตือนเอาไว้ ท่านตรัสเอาไว้ สงครามระหว่าง พระเจ้าอาชาติศัตรูกับพระเจ้าปเสนทิโกศล <coughs> รบราฆ่าฟันกัน พระเจ้าปเสนทิโกศลประสบความพ่ายแพ้ ไม่ยอมมาวัดที่เชตวัน พระองค์ก็ถามว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลหายไปไหน ปกติก็จะมาทำวัดทำวา มาทำบุญสุนทานที่เชตวัน พักนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลหายไปไหน <coughs> พระอานนท์ก็ตอบว่า <coughs> พระเจ้าปเสนทิโกศลประสบความพ่ายแพ้ จากการสู้รบกับพระเจ้าอาชาติศัตรูเจ้าของเมืองราชคฤห์หรือแคว้นโกศล พระพุทธเจ้าก็เลยสื่อสารทางการเมือง เพื่อเตือนผู้นำทั้งสองประเทศว่า หรือเตือนประชาชนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามและความรุนแรง ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมนอนเป็นทุกข์ ส่วนผู้ใดก็ตามเอาชนะ ทั้งชัยชนะและความพ่ายแพ้ได้จะอยู่เป็นสุข หมายความว่า ในการต่อสู้กัน คนที่ชนะก็จะฮึกเหิมลำพองใจ กระหยิ่มยิ้มย่อง ว่าเราสามารถเอาชนะคนอื่นได้ คือพระเจ้าปเสนทิโกศล ในขณะที่ผู้แพ้ คือพระเจ้า ผู้ชนะคือพระเจ้าอชาตศัตรู ในขณะที่พระเจ้าปเสนทิโกศล นอนหยอดนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ที่บ้าน เพราะประสบความพ่ายแพ้ประสบความสูญเสีย พระพุทธเจ้าจึงเตือนผู้นำทั้งคู่ไว้ว่า ผู้ใดก็ตามที่เอาชนะ ทั้งความชนะและความพ่ายแพ้ได้ คืออยู่เหนือชัยชนะและความพ่ายแพ้ ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้ มีแต่กิเลสละที่มันชนะ มีแต่กิเลสที่มันทำให้เราพ่ายแพ้ ฉะนั้น การที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนครั้งนั้น ก็นำมาซึ่ง ความร่มเย็นเป็นสุข เพราะต้องการจะเตือนผู้นำและพลเมือง ที่อยู่ทั้งสองเมืองคือเมือง มคธ กับเมืองโกศลสองเมืองที่สู้กัน จะเห็นไหมว่าพอพระเจ้าอชาตศัตรูชนะก็ลำพองใจ พอมาสู้กันใหม่พระเจ้าปเสนทิโกศลจับพระเจ้าอชาตศัตรู แทนที่จะฆ่าพระเจ้าอชาตศัตรูทิ้งเสีย พระเจ้าปเสนทิโกศล กลับบอกพระเจ้าอชาตศัตรูว่าเธอเนี่ยเป็นหลานของเราโดยแท้ เพราะว่าน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นลูก ก็แสดงว่าเป็นพี่น้องกันเป็นหลานของพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็ปล่อยพระเจ้าอชาตศัตรูไป ก็ทำให้เมืองทั้งสองเมืองอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความ พระพุทธเจ้าย้ำว่าผู้ชนะย่อมได้การชนะตอบ อันนี้ก็เป็นการจองล้างจองผลาญกันไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นเพื่อเป็นการตัดเวรตัดกรรม พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงปล่อยพระเจ้าอชาตศัตรู ทั้งสองแคว้นก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข จะเห็นไหมว่า ในบรรดาชัยชนะทั้งหลายนั้นพระพุทธเจ้าจึงย้ำเตือน หรือในบรรดาสงครามทั้งหลายนั้น สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสงครามที่เอาชนะกิเลสในใจตัวเอง สงครามที่เอาชนะจิตใจตัวเอง ไม่ใช่สงครามคือการเอาชนะ คือการทำร้ายทำลายชีวิตของคนอื่น เราเองที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็ได้พระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง ของผู้ที่เอาชนะตัวเองได้ พระพุทธเจ้าท่านเอาชนะ กิเลสที่อยู่ในใจของตัวเอง การลอยถาดก็เป็นการแสดงอธิษฐานบารมี ว่าเป็นการฝืนกิเลสทั้งหลายที่เข้ามาเกาะกัดกิน การสร้างคุณงามความดี การเอาชนะกิเลสที่อยู่ในใจตน ก็คือการลอยถาด เพื่อเดิน เพื่อท้าทายกับสภาวะทั้งหลาย เหมือนที่ อุปชาตมาเอง สมเด็จมหาธีราจารย์ท่านได้เตือนเอาไว้ เขียนประโยคตัวหนังสือเอาไว้ที่กุฏิหนึ่งของท่านที่วัดชนะสงครามว่า ความดีทุกอย่างต้องฝืนใจทำตามใจตัวเองเอาดีไม่ได้ ความดีทุกอย่างต้องฝืนใจทำตามใจตัวเองเอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านลอยถาด ขึ้นไปทางเหนือน้ำก็คือการเอาชนะกิเลส ที่อยู่ในใจของตัวท่านเอง ท่านจึงเป็นแบบอย่างสำคัญของการเอาชนะกิเลสที่อยู่ในใจ และในที่สุดก็สามารถบรรลุความจริงสูงสุด คือมรรคผลนิพพานได้ ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังได้แสดงธรรมะให้กับปัญจวัคคีย์ เพื่อให้พระปัญจวัคคีย์นำโดยพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อทำให้สามารถเอาชนะ กิเลสที่อยู่ในใจ ของแต่ละท่านได้ เราที่เป็นพุทธศาสนิกชน ก็ได้อาศัยพุทธองค์เป็นทิฏฐานุคติ เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางของการเอาชนะกิเลสที่อยู่ในใจของตัวเอง สมมุติสงฆ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในประเทศไทยก็ตาม หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในวัดใหม่ยายแป้นก็ตาม สมมุติสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็ได้อาศัยพระอริยสงฆ์ เป็นแบบอย่างเป็นแนวทางของการปฏิบัติ ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ ปฏิบัติโดยชอบ ถามว่าทำไมจึงเป็นแบบนั้น พระอริยสาวก เป็นแบบอย่างเป็นทิฏฐานุคติ เป็นโรโมเดลให้กับสมมุติสงฆ์ สมมุติสงฆ์มีพระอริยสงฆ์เป็นต้นแบบเป็นแนวทาง เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ นั่นคือเป้าหมายสูงสุดที่สมมุติสงฆ์จะต้องเดินทางไปให้ถึงคือพระอริยสงฆ์ สงฆ์ผู้ปฏิบัติตัวดำรงตนจนกลายเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเพราะอริยะ มีทั้งความหมายที่แปลว่าผู้ห่างไกลจากกิเลสด้วย เมื่อห่างไกลจากกิเลสได้ก็จะกลายเป็นผู้ประเสริฐในที่สุด การปฏิบัติของสมมุติสงฆ์ ที่อุปสมบทในอุโบสถ มุ่งมาปรารถนา จะใช้ตจปัญจกกรรมฐานที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน การพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง ว่าไม่งาม ก็จะนำมาซึ่งความเบื่อหน่ายคลายจากความทุกข์ มุ่งสู่เข้าถึงความจริงสูงสุด นั่นก็คือนิพพานะสัจฉิกรณัตถายะ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลนิพพาน สมมุติสงฆ์จึงมีพระอริยสงฆ์เป็นโรโมเดล เป็นเป้าหมาย เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต เพื่อเราจะได้เข้าถึง ความเป็นผู้ประเสริฐในที่สุด ในขณะที่ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายอุบาสกอุบาสิกา ก็ได้อาศัยนางสุชาดา ที่ถวายข้าวมธุปายาสแด่พระพุทธเจ้า เป็นแบบอย่างของผู้หญิง ที่ตั้งใจถวายทาน ให้ข้าวมธุปายาสเป็นเลือดเป็นเนื้อแก่สิทธัตถะโพธิสัตว์เพื่อเข้าถึงความจริงสูงสุด อุบาสกอุบาสิกา อุบาสกก็ได้อาศัยอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เป็นแบบอย่างเป็นโรโมเดลในการปฏิบัติตัวดำรงตน เป็นเศรษฐีผู้เจริญด้วยทรัพย์ภายนอก ผู้เจริญด้วยทานศีลภาวนา ผู้สร้างเชตวนาราม ได้แบบอย่างของพระเจ้าพิมพิสารผู้สร้างเวรุวนาราม เป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวดำรงตน ในขณะที่อุบาสิกา ก็ได้นางวิสาขาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ นางวิสาขาสตรี ผู้อุปถากอุปถัมภ์พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวก ผู้ถวาย ผ้าอาบน้ำฝน ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูเหล่าสาวกและพระพุทธเจ้า ให้มีกำลังกายกำลังใจในการศึกษาธรรมเรียนรู้ธรรมปฏิบัติธรรมเผยแผ่ธรรม ในขณะที่พระเจ้าพิมพิสารก็ตาม นางวิสาขาก็ตามอนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็ตาม ก็ยังตั้งมั่นอยู่ในทานศีลภาวนา ปฏิบัติตัวดำรงตน เจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจะเห็นว่า พระเรา ก็มีอริยสาวก คือพระปัญจวัคคีย์เป็นแบบอย่างของ
การเอาชนะตนเอง ในขณะที่อุบาสกก็มีอนาถบิณฑิกเศรษฐี มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้น เป็นแบบอย่างของการเอาชนะกิเลสในใจ ในขณะที่อุบาสิกา
ก็มีนางวิสาขานางสุชาดา เป็นต้น หรือแม้กระทั่งโสเพณี ชื่อว่าอัมพปาลี นางสิริมาเป็นต้น เป็นแบบอย่างของการปฏิบัติตัวดำรงตน เพื่อเอาชนะกิเลสในใจ ฉะนั้นท่านเหล่านี้จึงเจริญทั้งอานาปานสติ จึงเจริญทั้งวิปัสสนากรรมฐาน ที่ว่าด้วยเรื่องของมหาสติปัฏฐาน ดูกายเวทนาจิตธรรม มีรูปนามคือกายใจ เป็นอุปกรณ์ในการศึกษาเรียนรู้ พระพุทธเจ้าจึงย้ำเตือน พวกเราทั้งหลายว่า เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นที่พึ่ง จงมีตนเป็นเกาะ อย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย เธอทั้งหลายจงมีธรรมเป็นที่พึ่ง จงมีธรรมเป็นเกาะ อย่ามีอย่างอื่นเป็นที่พึ่งเลย การพึ่งตนก็คือพึ่งธรรม การพึ่งธรรมได้ก็สามารถพึ่งตนได้ ฉะนั้นการพึ่งตนก็คือการเอาธรรมะมาฝึกฝนพัฒนาตนเอง จนสามารถเอาชนะกิเลสในเรือนใจได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสย้ำเตือนว่า ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด นั่นก็คือ ทันโตเศโธมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด การฝึกตนการเอาชนะตนก็คือการฝึกจิตโดยนำเอาสติสมาธิปัญญานำเอามหาสติปัฏฐานมาเป็นอุปกรณ์ในการดูกายเวทนาจิตธรรม เมื่อทำได้แบบนี้แล้วก็จะสามารถเอาชนะกิเลสในใจตน ดังที่พระพุทธเจ้าทรงย้ำเตือนว่าอัตตาหเวชิตังไสยโย แปลว่าการชนะตนนั่นแหละดี การชนะตนนั่นแหละประเสริฐ สมดังที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ผูกกลอนเตือนใจพวกเราเอาไว้ว่า ชนะอื่นหมื่นแสนแม้นร้อยครั้ง แต่ถ้ายังแพ้กิเลสและเหตุผล ไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าปัญญาชน ผู้ข่มจิตชนะจิตตนเพียงหนเดียว ฉะนั้นชัยชนะทั้งหลายบรรดามี ก็คือการเอาชนะกิเลสในใจตน บรรดาสงครามทั้งหลาย สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสงครามที่เอาชนะกิเลสในใจตนไม่ใช่สงครามเพื่อเอาชนะห้ำหั่นหมู่มนุษย์ทั้งหลาย จนนำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตเลือดเนื้อ เทศนาวสาเนในการอันเป็นที่สิ้นสุดลงของการแสดงพระธรรมเทศนา พุทธานุภาเวนะขออานุภาพของพระพุทธเจ้า ธัมมานุภาเวนะขออานุภาพของพระธรรม สังฆานุภาเวนะขออานุภาพของพระสงฆ์ พร้อมทั้งบุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งมวล ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้นมาจนถึงวันนี้ ขอคุณงามความดีเหล่านั้นได้โปรดมารวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลาย อายุขอให้มีอายุยั่งยืนยาวนาน วันนะขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรงสมบูรณ์ มาดแม้นปรารถนาโลกิยทรัพย์อันได้แก่แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเงินตราก็ตาม มาดแม้นปรารถนาโลกุตตรทรัพย์อันได้แก่ฌานสมาบัติมรรคผลนิพพานก็ตาม ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลาย ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เทอญ อาตมาภาพชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามา ก็สมสมัยได้เวลาขอยุติจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ไปบูรณะโบสถ์นะ อืมไป